ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ออกมาล่าหนูนาอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูแปลงนี้หน่อยนะครับคันใหญ่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันจะมีรูหนูให้เราดักหรือเปล่า ครับผมเราก็มาเจอด่านแรกแล้วนะครับถ้ามีตัวก็เสร็จเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่ครับ ครับผมเราก็มาเจอด่านเก่าถ้ามีตัวนะครับนี่เป็น หลายรูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดักกันครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดักโม่งนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นสิบหลังเลยนะครับ ไม่ให้รอดนะครับ เป็นหนูฝูงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหารูต่อไปกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินข้ามคลองนะครับจุดข้ามคลองตรงนู้นนะครับ นี่ครับรูหนูนะครับเดี๋ยวดักตรงนี้ที่ครับเดี๋ยวเจอกัน ครับเราก็ข้ามไปดักมาแล้วครับรูเดียวนะครับ สี่หลังนะครับ ตามทางเดินอีกนะครับโอเคเดี๋ยวหาที่ใหม่ก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม พี่น้องบ่วงหมดครับเอามาสามสิบหลังนะครับ มาถึงได้แยกแค่ตรงนี้นะครับบริเวณกว้างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปเอาบ่วงที่รถแล้วครับ พักผ่อนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ ครับ ตอนเดินกลับมาก็ยังพอมีรูให้ดักนะครับคันนี้คันยาวๆเลยนะครับ ทางนู้นเราเดินอ้อมไปประมาณยี่สิบไร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดักแปลงนี้ก่อนนะครับแปลงข้าวกำลังไล่น้ำนะครับ ด้านหลังนะครับ โอเค พักสักแป๊บเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดักแปลงนี้เสร็จแล้วนะครับประมาณสี่สิบกว่าหลังนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปหาแปลงใหม่เพื่อดักกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ได้ดักขนาดนี้ประมาณห้าหกหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณโน้นอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงแปลงที่สามนะครับ มาจอดรถก็เจอเลยครับถ้ามีตัวก็เจอเรานะครับถ้าไม่มีตัวก็อดไปนะครับโอเคเดี๋ยวเดินหาด่านดักหนูต่อไปครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม เราก็ได้บักแปลงนี้ไว้ยี่สิบกว่าหลังนะครับแปลงข้าวเรือนะครับ มาดักซ้ำเขานะครับแปลงนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหาแปลงต่อไป ครับ ก็ได้ดักเสร็จแล้วนะครับหาบ่อนดักไม่ได้นะครับ บ่วงยังเหลือเยอะเลย ไปพักผ่อนที่บ้านดีกว่าครับเดี๋ยวสามทุ่มเจอกันยามหนูเดี๋ยวเจอกัน ครับเราก็มาแก้เหนื่อยหลังจากพักผ่อนนะครับ อืม อืมชื่นใจ สามทุ่มเจอกันยามหนูเดี๋ยวเจอกัน
มากมายพี่เอ ในใจอ่ะ
เยอะตั้งแต่เกิดแล้ว
อืม เดี๋ยวมากมาย
ไม่อร่อยเลยฮะเขาจะมากินเหล้าอร่อยอร่อยฮะ
กินได้พี่นุก็
ไม่ต้องพูดตัวเองไม่ต้องพูดไม่ต้องบ่นได้ไหมอ่ะ
ล่วง พี่นุก็ล่วงไปคนหนึ่งนะ
ตัวเองอยู่เงียบๆได้ไหมเขาจะกินเหล้าอร่อยๆอ่ะ ไม่บ่นเรื่องในครอบครัว คุยแค่ในวงเล่าอ่ะ
แบบว่าไม่อยากจะพูดหรอกพี่
คุยแค่ในวงเล่าพอได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ได้
เออจบไหม ปัญหาในครอบครัวไม่ต้องมีให้ให้มีคนอื่นมารับฟัง
ใครมั่งล่ะ
ก็อยู่กับครอบครัวตัวเองอะแหละ
ก็ใครมั่งล่ะ
นะโอ้ ลูกโอ้นะ
วันนี้พี่นุมาไปบอกว่าพี่ ไม่ใช่ว่านับหนึ่งถึงสิบนะแปมจะนับหนึ่งไม่ถึงสามแล้วนี่พี่
อืม อ่ะชนแก้ว
แปมจะนับหนึ่งไม่ถึง
เออชนแก้ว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 มึงอย่าบ่นมาก ปวดหัว
แปม
ขอขออย่างเดียวเวลาพี่เอไปนั่งกินเหล้าเนี่ยห้ามพูดเรื่องในครอบครัวแมวขออย่างเดียวก็แบบพี่พี่เอขอร้อง
แปมจะนับหนึ่งไม่ถึงสามแล้วพี่
ถ้าอยากคุยก็คุยกันแบบว่า มึงอยู่ด้วยกันสองคนสามคนมึงอยากคุยคุยไป โอเคไหม
ว่าแปม
อืมมึงก็ไม่โอเคกับกูด้วย
ไม่โอเค
<laughs>
ไม่รับรู้ไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
อืม
ก็สวัสดียอบ เวลายามหนูนะครับ อ่า โอเคเราถึงที่หมายแล้วเราเจอกัน ตัวที่หนึ่งมาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองครับนกแดกไปกับ ไส้กับหมดครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผม คืนนี้เราคงได้แค่สองตัวนะครับ แต่ได้แจงบวกเยอะหน่อยนะครับ ไปดักซ้ำที่เขานะครับ เรามาลุ้นเช้ากันอีกที เช้าเจอกัน ครับสวัสดียามเช้าครับ เราก็ได้เวลาออกมา ยามหนูนานะครับ โอเค เดี๋ยวเรารู้กันเช้านี้ได้กี่ตัวเดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับตัวแรกเช้านี้เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองมาแล้วจ้าเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สามมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สี่มาแล้วจ้าเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่ห้าครับเดี๋ยวเจอกัน ไม่ทันนกนะครับ เรียบร้อยเลยไม่ได้กินเลยตัวนี้ ตัวนี้กำลังจิกเลยนี่กำลังจิกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่หกครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่เจ็ดครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่แปดครับเดี๋ยวเจอกัน ตัวที่แปดจ้า เดี๋ยวเจอกัน ยอดรวมเช้านี้ครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ